โจรสลัดมาอยู่ที่ไหนแล้ว อู้ นี่มัน เกาะลอยฟ้าอย่างนั้นเหรอ โอ้ ช่างแปลกจริงๆเลย มีเกาะลอยฟ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เฮ้ย แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ จำได้ว่าเราก็เลยจะกลับบ้านอะ เราก็โดดลงไปด้วยความโง่ตัวเอง แล้วเราก็ตายอ่ะ เออนั่นแหละคือสิ่งที่เราเกิดขึ้น เราต้องเอาตัวรอดได้ดีใช่ไหม โจรสลัดต้องเอาตัวรอด แต่ skin นี้ไม่เหมาะสำหรับโจรสลัดเลย แต่ที่ที่นี่ไม่เหมาะสำหรับ skin โจรสลัด ไป นี่ นี่แหละ skin นี้ เอ่อ TKBKung อ่า lava bucket ถ้าเราทำตอนนี้มีสิทธิ์ที่มันจะเผาต้นไม้หรือเปล่า ถ้าเผาต้นไม้เราก็ไปรอด ที่รู้เราต้องใช้ไม้ต้นนี้แล้วก็ต้องจะไปตรงอื่นได้แล้วก็จะจะดี แต่เรารู้สึกเราอยากไปเกาะทะเลทรายเกาะใกล้ๆ อย่างงั้นเหรอ อืม ดีจังเลย อืม อีได้แล้วหนึ่งต้นน่ะ นี่ก็ไม่มีปัญหาเลยละ นั่นมันเกาะลายเกาะเหลือเกิน แต่ถ้าเราไปเอาเราเอาของครบแล้วเราควรไปตรงนู้นนั่นน่ะ เพราะตรงนู้นมันมีเพชรเต็มไปหมดเลย ไป อืม เกือบไปแล้ว มาลาวานะ อืม ไม่ทันแล้วเราวางไปแล้ว อู้ ยังรอด อืม นี่มาไม่เยอะดี อืม แยกก็พอละ พอเราแค่ต้องไปเกาะใกล้ๆเกาะนั่นเอง หากันไม่กี่บล็อกหรอก อืม นี่แหละ ดีเหลือเกิน ไปไป เอ้ย เกือบแล้ว ไปก็จะได้สิบแปดอัน แค่นิดเดียว อ่าครบแล้ว สามสิบหกอันน่ะดีที่สุดอะ ไป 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 มันถึงอยู่แล้ว เอ้ยเอ้ยผิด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  อ้าวไม่ใช่ดีว่า มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่เราคิด มันหลอกเรา เอ้ย แต่ว่าทีนี้มันน่าจะมีของให้เราอยู่แหละ นี่ ถือว่าเรามาที่ โอ้โห โอ้ เลือกมาเลือกเลือกเลือกมาที่นี่มันดีจริงๆแต่เราก็อยากมีบ้านอะ ไม่เป็นไรอะ เดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มใหม่ แล้วยังเหลือเยอะตั้งแยะ ไม่ต้องห่วงหรอก เยอะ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  โอเคนะเราขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครเป็นหน่อยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยกันนะครับ บาย ก่อนไลค์ก่อนที่เราควรจะไป